สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับก็ลมหนาวมาแล้วนะครับเพื่อนๆอากาศก็ยี่สิบ นิดๆนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆที่บางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็หนาวแล้วนะครับก็คิดถึงร้อนๆสดโล่งๆนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาทานกับต้มเลือดหมูร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆต้มเลือดหมูอินเตอร์นะครับ อยู่ข้างเซเว่นวัดเฉลิมนะครับเพื่อนๆ ข้างๆนะครับจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านเฉลิมพระเกียรตินะครับ มีของกินของอร่อยมากมายนะครับไม่ใช่มีแค่ ต้มเลือดหมูนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำ ห่อหมกร้อนๆโอ้โหเช้าๆนี้นะครับเพื่อนๆต้มเลือดหมูอินเตอร์นะครับ กับหมูสับหมูเด้งหมูชิ้นตับปอดหัวใจ ไส้ ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆเปื่อยๆน้ำซุปนะครับที่นี่นะครับเด็ด ทั้งร้อน สะใจเลยนะครับแล้วก็มีความเผ็ดร้อนนะครับสดโล่งคอ และน้ำซุปนะครับหวานตัวน้ำกระดูกหมูหอมกระดูกหมูมากๆ และราคานะครับเพื่อนๆราคาเบาๆนะครับธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบแล้วดู
ขอบคุณครับ
ให้มาแบบเต็มๆแน่นๆชามกันเลยนะครับ มาถึงนะครับเพื่อนๆก็จดใส่กระดาษนะครับ แล้วก็หาที่นั่งได้เลยนะครับเกือบไม่ได้นั่งนะครับเพื่อนๆเต็มทุกโต๊ะนะครับกับเช้าวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็จะแน่นๆหน่อยตั้งแต่ตอนเช้านี่หกโมงกว่าเองนะครับเพื่อนๆแน่นมาก สำหรับร้านนี้นะครับเปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้านะครับของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ ปิด ประมาณบ่ายสองนะครับคือของเขาหมดนะครับเพื่อนๆน้ำซุปน้ำเซิร์ฟเนี่ย ขายยันก้นหม้อเกลี้ยงหม้อเลยนะครับไม่มีเติมนะครับหมดคือหมดนะครับเติมแล้วมันเสียรสชาตินะครับ ก็จดรายการอาหารเรียบร้อยนะครับก็มาหยิบถ้วยเพื่อจะไปปรุงน้ำจิ้มกันนะครับแล้วก็น้ำดื่มนะครับก็สามารถกดฟรีได้เลยนะครับ ถ้วยก็น่ารักน่ารักเลยนะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆสูตรผมเลยครับสองสองสองนะครับ พริกป่นสองช้อนแน่นๆนะครับแล้วก็น้ำส้ม สองช้อนแน่นๆน้ำตาลสองช้อนแน่นๆนะครับ น้ำปลาอีกสักสองหยด น้ำส้มสายชูนะครับผมจะเน้นแต่ตัวพริกนะครับ ทั้งพริกน้ำส้มนะครับ แล้วก็ตัวพริกป่นนะครับ ทางร้านนะครับทำเองนะครับเพื่อนๆ มันจะได้ความสดใหม่ความหอม ทำน้ำจิ้มรอกันก่อนนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆเช้าๆนะครับ กับมื้อเที่ยงนะครับ คนจะแน่นมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอกันหน่อยนะครับ ของอร่อยนะครับ สำหรับผมนะครับ วันนี้สั่งมาเป็นตัว กระเพาะหมูกับหมูสับนะครับเพื่อนๆ หมูสับนะครับ ก็ลวกสดๆใหม่ๆนะครับ มันจะได้ความหอม และความหวานจากเนื้อหมูมากกว่านะครับเพื่อนๆ เนื้อมันจะเด้งๆนะครับ ไม่หยาบกระด้างนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ มีทั้งหมูสับ ทั้งหมูเด้งนะครับเพื่อนๆ บอกได้เลยนะครับ จะเอาอะไรบ้างนะครับ เขียนไปในใบรายการเลยนะครับ ร้านนี้ทำได้แม่นมากๆ น้ำซุปใสๆนะครับ รสชาติเชงเชงเผ็ดร้อนสดโล่งคอ มันละมุนนะครับ กลมกล่อมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ที่ชอบนะครับ คือเขาเผ็ด ร้อน แต่ไม่พอนะครับสำหรับผมนะครับ มีพริกไทยวางไว้ให้กับโต๊ะอย่างนี้นะครับ เสร็จผมเลยนะครับ จัดพริกไทยไปอีกเน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่จนน้ำดำอะครับ กินตอนเช้าๆนะครับ มันก็จะสดโล่งคอโล่งจมูก สดชื่น อากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับ ก็หาอะไรร้อนๆทาน เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายนะครับเพื่อนๆ นึกถึงร้านนี้ร้านแรกเลยนะครับ ถ้าถ้าต้มนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ย หกโมงพร้อมขายนะครับ น้ำซุปละมุนมากๆ และที่สำคัญนะครับ เขาร้อน ร้อน รสชาตินะครับ ก็หวานหอมจากซุปกระดูกหมูนะครับ อย่างเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ ข้าวนะครับ ก็เป็นข้าวสวยนะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ หอมมากๆ ทานคู่กับอะไรก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ คำแรกนะครับ ก็ของโปรดไปก่อนเลยนะครับ กับหมูสับหวาน โปะด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ดของผมเองนะครับ พริกเน้นๆ ไล่เหงื่อได้ดีแล้วนะครับ ซดเข้าไป โปะน้ำจิ้มเข้าไปโอ้โห ความร้อน เข้ามาแทนที่ความหนาวแล้วครับตอนนี้ และเครื่องในที่นี่นะครับทำได้สดสะอาดล้างมาสะอาดสะอาดทำอย่างดี มองแล้วมันแค่มองนะครับก็น่าทานแล้วนะครับทั้งไขมันทั้งพังผืดนะครับทางร้านเขาตัดทิ้งออกหมด ทำได้สะอาดมากๆ อันนี้เป็นตัวกระเพาะหมูนะครับกระเพาะหมูนี่เป็นของโปรดผมเลยทานร้านอื่นนะครับมันจะออกแบบบางร้านนะครับเขาทำมันจะติดขมนะครับ และมันจะเหนียวแต่ร้านเนี้ยกรอบนุ่ม น้ำซุปเข้าเนื้อหอมอร่อยมากๆนะครับทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับ ผมซื้อไปผัดกับ ตัวผักกาดดองประจำเลยนะครับสำหรับร้านนี้ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับสี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ แล้วดูปริมาณถ้วยหนึ่งนะครับแน่นๆเครื่องแน่นๆให้ให้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับพิเศษห้าสิบบาทนี่แบบ แล้วดูตัวผักนะครับมีทั้งใบตำลึงและผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดหอมนะครับเพื่อนๆ ไม่อิ่มให้มันรู้ไปนะครับ ใบตำลึงนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความหอมความอร่อยนะครับให้กับน้ำซุปนะครับ คำนี้ครับเน้นๆไปเลยนะครับกับของโปรดทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบตำลึงนะครับ ยอดตำลึงกรุบกรอบหอมอร่อยนะครับแล้วก็ราดน้ำ ซุป ไปฉ่ำๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตักขึ้นมาเข้าปากเราครับ ความสุขความอร่อยในช่วงเช้านะครับกับกินไล่ความหนาวซะหน่อย ครับสำหรับต้มเลือดหมูอินเตอร์นะครับก็เมนูนะครับก็จะมีต้มเลือดหมูนะครับ เกาเหลาเลือดหมูครับแล้วก็ตัว ก๋วยเตี๋ยวนะครับมีตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำยำแห้ง ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ ก๋วยเตี๋ยวปลานะครับลูกชิ้นปลาก็มีนะครับร้านนี้นะครับแล้วก็เมนูเด็ดนะครับก็คือ เอ่อห่อหมกเป็นห่อหมกปลากายนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีห่อหมกปลาช่อนนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆยามเช้านะครับแล้วก็ซดด้วยต้มเลือดหมู โคตรฟินเลยนะครับเพื่อนๆห่อหนึ่งนะครับก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่สิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วก็สามสิบบาทนะครับเพื่อนๆราคาเบาๆรสชาติอาหารนะครับรสมือแบบราคาแบบ พื้นบ้านดั้งเดิมเลยนะครับห่อใบตองหอมๆเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นห่อหมกนะครับก็จะหมดประมาณสิบโมงเนี่ยไม่เกินสิบโมงนะครับเพื่อนๆหมดแล้วบางที เจ็ดแปดโมงนะครับหมด เอามาสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับเปิดห่อออกมานี่ควันท่วมเลยนะครับ เนื้อปลากายเด้งๆแล้วก็ตัวพริกแกงหอมๆนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดเลยนะครับ สำหรับร้านต้มเลือดหมูอินเตอร์นะครับจะอยู่ข้างเซเว่นนะครับสาขาหมู่บ้านเฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อนๆก็อยู่เยื้องๆกับปากทางเข้าซอยวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับเลยวัดเลยทางเข้าวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับมาทาง เส้นถนน ตัดใหม่นะครับที่จะไปสะพานเจษฎามหาบดินทร์นะครับเพื่อนๆ นี่ครับอร่อย อร่อยทุกเมนูนะครับสำหรับร้าน ก๋วยเตี๋ยว ต้มเลือดหมูอินเตอร์นะครับ ขายมายาวนานนะครับไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ สูตรเด็ดรสชาตินะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับทั้งน้ำซุป ที่มีความเข้มข้นหอมหวาน และน้ำซุปเดือดตลอดเวลานะครับซดนี่โล่งคอชื่นใจมากๆและตัวเครื่องในนะครับที่ล้างได้สดสะอาด และต้มได้เปื่อยนุ่มนะครับน้ำซุปเข้าเนื้อแล้วนะครับเพื่อนๆและตัวหมูนะครับมีทั้งหมูสับหมูเด้งเนื้อหมูชิ้นนะครับ เลือกเมนูกันได้ตามความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับ อยากทานอะไรอยากทานแบบไหนนะครับให้เขียนไปในกระดาษเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆมาถึงนะครับก็เขียน เมนูเขียนรายการที่ต้องการนะครับใส่กระดาษโน้ตแล้วยื่นให้กับทาง พี่เขาได้เลยนะครับ ก็จะไปจองคิวกันไว้นะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกนะครับทาน ต้มเลือดหมูร้านนี้นะครับไม่เคยผิดหวังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องในนะครับที่ทำได้สดๆใหม่ๆและ มีความเปื่อยนุ่มหอมนะครับแล้วก็ตัวกระเพาะหมูเนี่ยกรอบเด้ง สู้ฟัน เคี้ยวได้มันจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับน้ำซุปนะครับซดจนหยดสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆ ก้นๆนะครับมันก็จะเต็มไปด้วยพริกไทยที่เราโรยไปตอนแรกนะครับอื้อหือ อย่างเดือดนะครับเพื่อนๆร้อนจนวินาทีสุดท้ายนะครับควันยังท่วมอยู่เลยนั่งทานมาตั้งนาน ตอนนี้นะครับจากความร้อนในถ้วยนะครับ มาอยู่ในตัวเราเรียบร้อยนะครับ อุ่นไปทั้งวันแน่นอนนะครับเพื่อนๆ สดเกลี้ยง เกลี้ยงหมดทุกอย่างเลยนะครับ จานสดสะอาดใสกิ้งนะครับ เหมือนกับ เพิ่งล้างมาใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ อย่างนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า กรีนคลีนกันนะครับเพื่อนๆ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยมากๆเลย เนี่ยครับเป็นหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ขอบคุณครับ
จ่ายเงินจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เขียน รายการอาหารได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เขียนแล้วก็ยื่นให้กับทาง พี่เขานะครับ ส่วนเมนูห่อหมกนะครับเพื่อนๆสามารถมาหยิบได้เลยนะครับ หน้าตู้นะครับเพื่อนๆจะมีทั้งห่อหมกใบโหระพาใบยอห่อหมกปลากายห่อหมกปลาช่อนนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับ ราคาก็จะมี ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวห่อใหญ่นะครับ พิเศษเป็น สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถหยิบใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็ไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบ คลิปที่ผมทำนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ และในสำหรับวันนี้นะครับ คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน และหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องกราบขออภัย ผู้สนับสนุน และทางร้าน ต้มเลือดหมูอินเตอร์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย